สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Madame Boongkie Channel ค่ะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะ เรามี challenge ที่จะต้องทำกันค่ะ นั่นก็คือการรับประทานอาหารทุกอย่างเลยนะคะ ให้เป็นสีม่วงนะคะ อาหารอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสีม่วงบุ้งกี่จะต้องทานทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าทีนี้เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าใน challenge อันนี้นะคะ ใน อี พี นี้บุ้งกี่จะทำมันสำเร็จหรือเปล่านะคะ ก็ติดตามชมกันได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
The next day.
คุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ก็อยู่ในครัวของบ้านของบุ้งกี่เองค่ะ
อาอาทำสักทีจะได้จะได้ยืนดู
เนาะ โอเค อันนี้คือหลานของดิฉันค่ะเนาะเอ้บูเวล วันนี้คือเรากินข้าว กินอาหารทุกอย่างไฟเสียกันนะวันนี้กินอาหารทุกอย่างเป็นธีมสีม่วงมาเลยค่ะวันนี้จะทำสำเร็จไหมเรามาดูกันค่ะ
ดูสิคะถามสิคะแม่บ้านฉันสวยไหมคะ
แม่บ้านดิฉันสวยไหมคะเลี้ยงหลานดิฉันค่ะโอเคเนาะ
ดิฉันก็เป็นด้วยนะคะ มันก็ไม่ค่ะ
นี่ค่ะนี่คืออาหารสีม่วงของเรามาแล้วคืออย่างแรกเลยเนาะ
เอาวางโต๊ะก่อนไหมคะ
นี่เป็นข้าวผัด ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวดอกอัญชันนะคะ
อืมรู้จัก
นี่ค่ะ
ผสมกับข้าวหุงอ่ะ
นี่ค่ะดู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  น่ารับประทานมากนี่คือข้าวดอกอัญชันนะคะ ผสมกับข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะโอเค
เห็นหน้าตัวเองยัง
เสร็จแล้วสวย ตอนนี้คือธีมสีม่วงก็เลยต้องแต่งตัวแต่งหน้าให้เป็นสีม่วงเพราะว่าเสื้อมันไม่มีสีม่วงเนาะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ทุกอย่างเป็นสีม่วงหมดเลยเนาะพอดี
ค่ะอร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้ทานค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ลองนะคะ
อืม
เลิศไหมคะ
เลิศมาก เดี๋ยวเอาไปไกลๆให้เขาเห็นอีดอกไม่เห็นเลย นี่ค่ะอ่ะมันไม่เห็นก็ต้องอย่างนี้แหละเนี่ยได้แล้วค่ะขี้เกียจตั้งให้มันเห็นข้าวแล้วนี่ค่ะ
พูดเพราะๆค่ะ อืมเลิศ
แม่บ้านที่ทำกับข้าวได้อร่อยมากเหมือนแบบ
เหรอคะ หน้าตาน่ากินเหมือนแม่บ้านไหมคะ
เหมือน ในบ้านเกี๊ยวยากค่ะไม่ได้ค่ะ <laughs> เนาะนี่นะ รสชาติเหมือนแบบเหมือนเขาปลูกข้าวมาแบบ จากหน้าเอ่ออะไรนะมาจากสกลนครนะคะข้าววันนี้เนาะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ นี่ดอกอัญชันด้วย ซื้อมาจากสวนเลยนะคะดอกอัญชันนะดีมาก เพราะว่ามีสรรพคุณต้านมะเร็งด้วยนะคะ คุณหลานมองค่ะ คุณหลานมองว่าคืออะไรใช่ไหมลูก โอเค เดี๋ยวไปต่อกันตอนวันเนาะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
จะบอกว่ากุญแจเจอแล้วคารถ
โอเค เนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะ เข้ากรุงเทพกันนะคะ ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ปั๊มปตทนะคะ อยู่ตรงเอ่อตำบลหนองชะอมนะคะ อำเภอเมืองปราจีนบุรีอยู่ติดกับตลาดผลไม้หนองชะอมเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะ มาที่ปั๊มปตทเนี่ยเราก็จะมาอเมซอน เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่อเมซอนนี้จะมีเครื่องดื่มหรือว่า ขนมอะไรที่เป็นสีม่วงนะคะให้เราชิมบ้าง เพราะทำไมไม่อ่านล่ะ โอเค สามสิบหกจุดหนึ่ง โอเคฉันปลอดภัย สวัสดีค่ะคุณน้องวันนี้จะเป็น vlogger นะทุกอย่างเป็นสีม่วง
แต่เป็นน้ำผลไม้สกัดเย็น
ผลไม้สกัดเย็นสีม่วงใช่ไหม อะไรอ่ะน้ำอะไร อันไหนอ่ะ เออเอาสี สั่ง วันนี้คือโจทย์ยากมากกินอะไรก็ได้ที่เป็นสีม่วงทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้ะ เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบเก้านี่ค่ะเดี๋ยวมาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไป เซเว่นอีเลฟเว่นกันว่ามีอะไรที่เป็นสีม่วงให้เรารับประทานบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยคือวันนี้เราต้องไปซื้อแมสด้วยเพราะว่า แมสที่เราใช้ในทุกวันนี้ก็คือหมดแล้วนะคะ โอเค วันนี้เสียดายไม่ได้เอาไมค์ขาตั้งกล้องมา
ก็ได้ไหนก็ได้
ต้องใช้ไม้เซลฟี่ไปก่อนแล้วกัน ชื่อ เข้าเซเว่นอีเลฟเว่นวัดอุณหภูมิก่อนอันดับแรกนะคะ มีขนมอะที่เป็นสีม่วงไหมคะวันนี้
อ๋อที่เป็นสีม่วง
ใช่
อะไรก็ได้ล่ะ
อะไรก็ได้เพราะว่าวันนี้ทำคอนเทนต์ vlog กินทุกอย่างเป็นสีม่วงยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> มีขนมปังมันม่วงอะไรพวกนี้ไหม ทุกอย่างเป็นสีม่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้เดือดร้อนคนอื่นเขามากเลย
ทุกอย่างที่เป็นสีม่วงใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้คือสีม่วงปะวะ อันนี้สีม่วงปะ
มันห่อสีม่วงนะครับไส้เผือกอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม เดี๋ยวนะ นี่ไง ไอ้ขนมปังอันนี้สีม่วง เอาวันนี้ ไปกินอย่างเดียวก็อิ่มแล้วนะ <laughs> โอเค นี่ของในเซเว่น มีขนมีเค้กพวกนี้ไส้มันม่วงอะไรไม่มีเนาะ เออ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 
ลูกเกดครับสีม่วง
กินไม่เป็นลูกเกดลูกเกดเรากินไม่เป็นจริงๆโอเคเอาแค่นี้ค่ะ นี้เราได้มาแล้วนะคะ เป็นขนมปังมันม่วงแล้วก็เป็นเอ่ออันนี้เนาะขนมขบเคี้ยวที่บุ้งกี่ชอบมากก็คือ เป็นดิวลี่นะคะ ดิวเบอร์รี่เป็น เอ่อไส้เอ่อบลูเบอร์รี่เนาะนี่อันนี้ก็เป็นสีม่วง อร่อยนะอันเนี้ย โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อเมซอนกันว่าเครื่องดื่มของเราได้หรือยังเป็น น้ำผลไม้สกัดเย็นสีม่วงเนาะ แล้วจ้าน้ำ น้ำผลไม้สกัดเย็น ของอเมซอนนะสีม่วง นะคะวันนี้เราก็ได้มาแล้วเนาะ ปากเลอะนิดนึงนะ พอดีว่าเพิ่งทานอาหารมานะคะแต่ว่าวันนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับขนมหรือว่าอาหารทุกอย่างของเราทั้งวันที่จะต้องกินเป็นสีม่วงยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เลยเราได้มาเป็นของขนมปังเลอแป้งนะคะของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะเป็นสีม่วงเนาะขนมปังมันม่วง ต่อมาก็คือ นี่เลยนะคะเป็น ดิวลี่เบอร์รี่นี่ขออันนี้ซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะดิวลี่เบอร์รี่นี่ นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นของ Amazon นะคะนี่เป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นนะคะ น่าจะเป็นพวก องุ่นแล้วก็มีพวกแบบว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ที่มันเป็นสีออกสีแดงๆเนาะ นี่จะเป็นออกสี สีม่วงๆอืม อ๋อบีทรูทอร่อยมาก นะคะ อืม เฮ้สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ วันนี้บุ้งกี๋มีนัดกับคุณหมอนะคะ ก็คือวันนี้จะมาคุยกับคุณหมอเรื่องของการปรึกษาในเรื่องของภาวะความเครียดหรือว่าภาวะทางอารมณ์นะคะ วันนี้ก็คือ เดี๋ยวจะมาปรึกษาคุณหมอกัน แล้วก็ยังไม่ลืมคอนเซปต์เดิมที่เราจะต้องทานอาหารทุกอย่างที่เป็นสีม่วงทั้งวันนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้เราทานไปหนึ่งมื้อแล้วเหลือสองมื้อ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็บุ้งกี๋จะเข้าไปหาคุณหมอกันนะคะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็หาคุณหมอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรทาน ก็เป็นอาหารสีม่วงเหมือนเดิมค่ะ นะคะ วันนี้ก็ ตอนนี้ก็อยู่ในมารอจ่ายเงินนะคะ นี่วันนี้ใบจ่ายเงิน คิวนะคะ นี่ เท่าไหร่ครับพี่โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันเนาะมี มีสเต็กใช่ไหมคะ
นี่ครับเมนูด้านหน้า
เอาแซลมอน
แล้วก็แซลมอนนะครับ
ค่ะ
เพิ่มสี่สิบเก้าบาทนะครับจะได้เป็นน้ำโคเพสขวดหนึ่ง
มีน้ำ มีน้ำอะไรที่เป็นสีม่วงไหม
น้ำอะไรที่
พอดีว่าวันนี้พี่ทำคอนเทนต์คือกินกินม่วงทั้งวันนะยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ๋อน่าจะเป็นตัวบีดมีนะครับตัวนี้เป็นน้ำแครอท
เออ เอามาขวด นี้เราจะมาหาเครื่องดื่มที่เป็นสีม่วงจากสตาร์บัคกินกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมวันนี้ใส่ชุดนอกมาล่ะ
ใช่ครับ
วันนี้มัน
ก็ อ๋อวันศุกร์ใส่ชุดนอกใช่ไหม เอ่อพอดีว่าพี่ทำ
รับเป็นอะไรดีครับ
คลิปวิดีโออยู่คือคอนเทนต์คือดื่มอะไรกินหรือดื่มอะไรก็ได้เป็นสีม่วงยี่สิบสี่ชั่วโมง
สีม่วงเราจะมีตัว ชาครับผมแนะนำครับ ราสเบอร์รี่ครับผม
ราสเบอร์รี่หรอ
ใช่ครับ
ใช่
มีใส่เป็น
จะเป็น
non-fat ได้ไหม
อันนี้จะไม่มีนมครับ
ตัวนี้มันจะเป็นน้ำผลไม้นะพี่
เป็นน้ำผลไม้อยู่แล้ว
มันจะมีใช่มันจะมีเป็นชากับเป็นน้ำราสเบอร์รี่
มีไซส์มีไซส์ venti ป่ะ
มีมีเล็กกลางใหญ่
มีครับ
เอาใหญ่สุด อ่า อันนี้เลยเป็นอาหารสีม่วงนะคะ มื้อกลางวันของบุ้งกี๋เองเนาะ แต่ว่า น่าทานมากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่าว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะจ๊ะ นี่เลย นี่ค่ะ เว้ย มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ เพราะว่า มันมืดมาก เนี่ยมืดอยู่เลย ถ้าเปิดหน่อยก็แล้วกัน นี่อ่ะให้เห็นนิดนึงเนาะ ยังไม่ออกค่ะ โอเคเนาะ นี่ค่ะ นี่คือ นี่เดี๋ยวกิน อันนี้คือมันเนาะ ส่วนผสมของอาหาร อืม ตามด้วย อีข้าว อืม สีม่วงไหมล่ะ อืม อืม กินกับปลาหน่อยเนาะ นี่ค่ะสีม่วงม่วง อืมอืม ราสเบอร์รี่ อร่อยมาก ดีมาก โอเค เค้กมันม่วง คือเหมือนโดนต่อยมาดีดอก ก็นี่มันธีมสี อืม สีม่วงเข้าใจไหม อืม อือหือ ธีมสีม่วงก็ต้องกินเค้กมา
Two thousand years later.
โอเค สวัสดีค่ะ เห็นหน้าชัดกันไหมเนี่ย โอเคเนาะ วันนี้ก็ ในตอนนี้ก็คือจะเป็นการรับประทานอาหารที่เป็นสีม่วงในมื้อสุดท้ายของวันแล้วเนาะ วันนี้เราสั่ง ร้านอาหารเพื่อสุขภาพมาร้านหนึ่งเนาะเอ่อ เชื่อว่าทุกคนในที่นี้น่าจะรู้จักกัน ร้านโจรสลัดนะคะ นี่เลยนี่อันนี้จะเป็นสลัด ทูน่าควีนัวแล้วก็มีฟักทองญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ นี่ไงสีม่วงไหมล่ะ นี่สีม่วงเห็นไหม ด้วย นี่เลยอันนี้เป็นสเต็กอกไก่ฮาวายนะคะเป็น เอ่อ มีมันม่วงด้วยนะจ๊ะเพื่อแบบคอนเซ็ปต์ของของรายการในวันนี้เนาะ แล้วก็ คือมันอร่อยมากจริงๆคุณผู้ชม อืม เราจะชิมเป็นสลัดกันเลยแล้วกันเนาะเราใส่อันนี้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่นี่อันนี้ข้าวดอกอัญชันนะคะอันนี้ที่บุ้งกี่ให้แม่บ้านที่บ้านทำมาให้ นะคะ ข้าวดอกอัญชันค่ะ อืม ราดชอบแบบฉ่ำๆแบบเนี้ย นี่ อาหารสีม่วง อืม เด็ดจริงอะไรจริงค่ะ ตามด้วย นี่ มันม่วง อืม แล้ว ชอบมากเลยนะพวกร้านพวกอะไรพวกเนี้ยโจรสลัดพวกอะไรเงี้ย กะหล่ำม่วง กะหล่ำม่วง อืม อืม ฟักทองก็หวานมากอ่ะ อืมเหมือนแบบจะหมดแล้วเลย เฮ้ยทุกคนอิ่มแปร่มากๆเลยค่ะ เนาะ ทำไมวันนี้แสงไม่ค่อยดีเลยโอเค นะคะก็วันนี้นะคอมเอ่อ challenge ของบุ้งกี่ก็ได้สำเร็จลงแล้วนะคะก็คือเสร็จสิ้นแล้วค่ะทานหมดแล้วเรียบร้อย เนาะ อิ่มมากอร่อยมากอาหารม่วง <laughs> เนาะโอเค นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอพูดลบบอกเลย สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณคนที่ติดตามนะตอนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ หวังว่าจะมีผู้ติดตามเพิ่มนะคะฝากกดแชร์กดฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ